ต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ 5 คำสอนจาก Grant Cardone เจ้าพ่อนักขายและเจ้าพ่ออสังหาพันล้าน Grant Cardone เจ้าพ่อนักขายและเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ ที่สร้างฐานะขึ้นได้ด้วยลำแข้งของตนเอง จากเซลล์ขายรถยนต์ ทำให้ในปี 2020 นี้ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ 300 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 9,300 ล้านบาท โดยในวิดีโอนี้ Grant Cardone จะมาให้คำแนะนำในการสร้างตัวให้เป็นเศรษฐีเงินล้านได้ด้วยตัวของคุณเอง โดยเขาได้เริ่มต้นประโยคที่ว่า ถ้าหากณตอนนี้ให้คุณเลือกระหว่าง การมีเงิน 1,000 ล้าน กับการมีเพื่อน 1,000 ล้านคน เป็นคุณ คุณจะเลือกอะไร เงินคือสิ่งไร้ค่าจริงหรือไม่ Grant Cardone ได้เริ่มต้นอธิบายว่าสำหรับตัวเงินนั้นมันไร้ค่า จนกว่ามันจะถูกนำไปใช้ ซึ่งอันที่จริงแล้วกว่าที่เขาจะรู้ว่าตัวเงินนั้นมันไร้ค่า ก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะเมื่อตอนที่เขายังหนุ่มยังแน่นนั้น เขาคิดว่าเงินคือสิ่งที่มีค่ามาก แถมเขายังถูกเสี่ยมสอนมาว่า การมีเงินมากๆ มันจะทำให้ชีวิตมั่นคงและปลอดภัย ทำให้เขาตัดสินใจไปเปิดบัญชีเพื่อการเกษียณอายุ ตั้งแต่วัย 28 ปี โดยลงทุนใน 401k ซึ่งเป็นการวางแผนการสะสมเงินในระยะยาว จนกระทั่งเกษียณอายุ ซึ่งมันจะทำให้เขามีเงินมากพอ ที่จะใช้ในยามหลังเกษียณได้ตอนอายุประมาณ 65 ปี จากนั้นเขาก็นำเงินไปลงทุนใน Mutual Fund หรือกองทุนรวม ทั้งๆที่ตัวเขาเองนั้นก็ไม่มีความรู้ หรือความหลงไหลใดๆ เกี่ยวกับการลงทุนเลย รวมไปถึง Connection หรือข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการลงทุนของบริษัทต่างๆ ที่ทางกองทุนนำเงินของเขาไปลงทุนก็ไม่มีด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเราพิจารณาดีๆ มองให้เห็นเนื้อแท้ของตัวเงินที่อยู่ตรงหน้า มันก็เป็นเพียงแค่กระดาษใบหนึ่ง ที่ถูกคนบางกลุ่ม ตีค่าให้ราคา และกลายเป็นตัวสมมุติว่ามันมีค่าขึ้นมาจริงๆ ทั้งๆที่ตัวกระดาษที่ปริ้นออกมาเป็นใบสีต่างๆนั้น มันไม่มีค่าอะไรเลย ยกตัวอย่างจากเหตุการณ์ในประเทศเวเนซุเอลา ที่ณตอนนี้ตัวของเงินนั้นมีค่าน้อยกว่ากระดาษชำระเช็ดก้นซะอีก ซึ่งนั่นก็เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเงินนั้นผู้คนต่างไม่ให้ค่ามันแล้ว มันก็คือกระดาษธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งเท่านั้น ผู้คนมีค่ามากกว่าเงิน และเมื่อตัวของเขาเองคิดได้ว่าตัวเงินนั้นมันไม่ได้มีค่ามากขนาดนั้นทำให้ในปัจจุบันความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป เพราะสิ่งที่มีค่ามากกว่าตัวเงินก็คือ people หรือตัวของผู้คนที่เป็นผู้ใช้เงินต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ผู้คนในแต่ละปีใช้เงินจำนวนกว่า 80,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ 2.5 ล้านล้านบาท หมดไปกับการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งมูลค่าขนาดนี้มากกว่า KFC Starbucks Taco Bell และ Burger King รวมกันซะอีก นั่นมันก็หมายถึงเมื่อผู้คนให้ค่าแก่สิ่งใด เงินมันก็จะวิ่งเข้าไปหาสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ การออมเงินทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้ทำให้รวยขึ้น เมื่อสมัยก่อนที่ตัวเขาได้ให้ค่าแก่ตัวเงินมากเกินไป เขาก็มักจะเก็บออมเงินทีละเล็กทีละน้อย ประหยัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แสวงหาคูปองลดราคา แห่ไปซื้อของตอนลดกระหน่ำ summer sale รวมไปถึงการช้อนซื้อหุ้นตอนราคาต่ำๆ แล้วไปเทขายตอนราคาสูงๆ ซึ่งส่วนใหญ่หุ้นก็ติดดอยซะมากกว่า และคำสอนส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากผู้ใหญ่ในครอบครัวที่บอกต่อๆกันมา ทั้งๆที่พวกเขาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร หรือจะคิดง่ายๆก็ได้ว่า ถ้าหากวันนี้คุณมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 10,000 บาท ต่อให้คุณออมเงิน 90% จากรายได้ทั้งหมดของคุณ ซึ่งนั่นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อหักค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้ว โดยหากออมเท่านี้ คุณก็จะได้เงินออมอยู่ที่ 9,000 บาทต่อเดือน แต่ในขณะที่หากโฟกัสไปที่การพัฒนาทักษะในการสร้างรายได้ให้ได้เยอะๆก่อน เช่น ทำให้ตัวเองมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน แล้วออมแค่ 10% มันยังมีมูลค่ามากกว่าการออมเงินเกือบทั้งหมดจากรายได้เล็กๆน้อยๆซะอีก พัฒนาทักษะให้กับตนเอง และหลังจากที่คิดได้ Grant Cardone ก็กลับมาคิดทบทวนว่า หากเขาเลือกที่จะพัฒนาทักษะบางอย่างให้มันดีขึ้น อย่างเช่น ทักษะการโปรโมตตนเอง ให้เป็นที่รู้จักของผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกัน และถ้าเขาไม่ทำ เขาก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้คนส่วนใหญ่ เพราะคำแก้ตัวของผู้คนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าโปรโมตตัวเอง ก็เพราะเขาถูกเสี่ยมสอนมาว่า อย่าเด่นอย่าดังเดี๋ยวจะเป็นภัย แต่เขากลับมองว่าการที่เขาโปรโมตตัวเองให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนับล้านนั้นทำให้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องของเงินอีกเลย รวมไปถึงภรรยาและลูกๆของเขาด้วย ต่อให้เขาจะจากโลกนี้ไปในวันนี้ก็ตามที ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อน ในปี 2008 เกิดวิกฤตการเงินทั่วโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ หรือวิกฤตซับไพรม์ส่งผลให้เขาโดนฟ้องไปจำนวนเงินกว่า 60 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า 1,800 ล้านบาท ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ในหัวของเขา มีแต่เรื่องของเงิน กังวลเรื่องของเงิน ตลอดนับตั้งแต่นั้นมา เขาจึงต้องเริ่มทบทวนกับตนเองว่า นอกจากการลงทุนไว้ในอสังหาริมทรัพย์เพียงอย่างเดียว ต่อไปภายภาคหน้านั้น มันไม่ใช่เรื่องที่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่นัก ซึ่งการใส่เงินเพื่อลงทุนในการสร้างแบรนด์นั้น เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากกว่า ซึ่งณตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเด่นอยากจะดังอะไรเลย เพราะเขาไม่อยากตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนอื่นๆมากเกินไป ตามคำสอนที่ว่า อย่าเด่นอย่าดังเดี๋ยวจะเป็นภัย จนกระทั่งเขาคิดอีกมุมหนึ่งว่า แล้วใครบ้างล่ะ ที่เด่นและดัง แถมยังได้ดี และไม่เป็นภัยด้วย ซึ่งแว็บแรกนั้นเขาก็นึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าเขาทั้งรวย ทั้งมีคนรักมากมาย แถมยังออกทีวีแทบทุกวัน ซึ่งเมื่อคิดได้ดังนั้น Grant Cardone ก็ตั้งเป้าเอาไว้เลยว่า เขาเองก็อยากจะเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์บ้าง บ้านเช่า บ้านซื้อ เลือกแบบไหนดี ข้อคิดต่อมา Grant Cardone ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับระหว่างการซื้อบ้านกับการเช่าบ้าน ว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน ซึ่งเขาได้แนะนำว่าหากบ้านนั้นคุณจะใช้ไว้เป็นที่อยู่อาศัยกับครอบครัว ไว้กิน ไว้นอน ควรเช่าอยู่มากกว่า เพราะการซื้อบ้านตั้งแต่แรกเริ่มต้นวัยทำงาน แล้วเป็นหนี้ยาวไปอีก 30 กว่าปีนั้น มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเอาซะเลย อย่างแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนซื้อบ้านก็คือ บ้านนั้นเป็นหนี้สิน ไม่ใช่ทรัพย์สิน ตราบใดที่บ้านนั้น คุณยังคงควักกระเป๋าของตนเอง เพื่อผ่อนค่างวดส่งธนาคารในทุกๆเดือน ในขณะที่เรามักถูกพร่ำสอนจากคนรุ่นก่อนๆว่า ถ้าเช่าราคาขนาดนี้ ซื้อเลยไม่ดีกว่าหรือ ซึ่งอย่าลืมว่าบ้านเช่านั้น คุณไม่ต้องวางเงินดาว คุณไม่ต้องเป็นหนี้การกู้เงินจากธนาคาร คุณไม่ต้องออกค่าบำรุงซ่อมแซมบ้าน แถมบางบ้านที่ให้เช่า ก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน คุณไม่ต้องหมดเงินไปหลายหมื่นหลายแสน เผลอๆหลายล้านไปกับการตกแต่งภายใน และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แถมคุณคิดอยากจะย้ายเมื่อไหร่ก็ย้ายได้ หากคุณไม่ได้ติดสัญญาเช่าขั้นต่ำ หรือหากจะฉีกสัญญาเช่าขั้นต่ำ อย่างมาก คุณก็เสียเงินมัดจำแค่2เดือนแล้วก็จบกัน ไม่มีภาระผูกพัน จะย้ายไปเช่าข้ามจังหวัด ข้ามประเทศก็ยังได้ ในขณะที่หากคุณเลือกที่จะซื้อบ้านแล้วนั้น คุณจะต้องเสียตั้งแต่เงินดาวก้อนแรก ที่คุณไม่สามารถกู้ได้ 100% จากธนาคาร อย่างน้อยๆ คุณก็ต้องมีเงินหลักแสนตุนเอาไว้ในกระเป๋า แถมเดือนไหนไม่มีจ่ายเงินค่างวดก็ไม่ได้ ต้องผ่อนแบบนี้ไปอีกเป็น10 ปี โดนดอกเบี้ยอีกบานเบอะ แถมนึกอยากจะย้ายบ้านก็ย้ายไม่ได้ง่ายๆ อยากจะขายก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้เดี๋ยวนั้นเลย พออยู่ไปสักพัก ไอ้ของที่มันต้องมี ของที่มันต้องซื้อ คุณก็จะซื้อเข้าบ้านอีกหลายหมื่นหลายแสน ซึ่ง Grant Cardone บอกว่า เงินที่หมดไปกับการซื้อบ้านก้อนนี้ คุณควรจะนำไปลงทุนในการสร้างธุรกิจ สร้างแบรนด์ พัฒนาตนเองให้เก่งขึ้น จนสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากพอก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องซื้อบ้านทีหลังก็ยังไม่สาย โดยเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ในเกมธุรกิจนั้น มันไม่มีคำว่าล้มเหลว หากคุณยังไม่ล้มเลิก และนี่ก็คือ 5 คำสอนจาก Grant Cardone เจ้าพ่อนักขาย และเจ้าพ่ออสังหาพันล้าน และหากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock แบบละเอียดยิบ ลงลึกทุกรายละเอียด ทุกขั้นทุกตอน ตั้งแต่เริ่มต้น จนมีผลงานสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง วันนี้คุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้แล้วในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation โดยคุณสามารถลงทะเบียนได้ในราคาพิเศษ ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ